สภาพหน้า
ดูหน้า
สภาพหน้าแต่ละคน
ลูกถึงไม่พอสอง
คอกันไงมันต้องแบบนี้เลยและจ้างมาเปิดทางกางเจงสมาอะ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 มันก็บอกอะไรวะอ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 ะ
แต่ขย่าลูกข้อเนาะ
อันนี้วิธีเขย่าเป็นบ่ฉันคือเมื่อยน้ำปอมแปมแต่
ลำเพื่อนี่
กำลังซ้อมกำลังซ้อม
ต้องเอาแบบเอื้อยไปตัวเอื้อย
ต้องเขย่าข้อเอาเขย่าข้อเนาะเอาไหมลูกเออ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 
ต้องลำเพลิน
เออโพสเออเออแบบเออแบบเออแบบ
หนูจำได้แบบเคยหัดทำสองอันแล้วก็ได้
เออแบบดัตริเออดัตริเออเดี๋ยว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 อันช่องไทยว่าแม่แล้ว
ครูสอนครูสอนอยู่ที่
ครูคะดูทำถูกไหมคะ
คู่อะคู่เมื่อย
ครูว่าครูว่า
คู่อะ
หนูว่าหนูทำถูกแล้วว่าครูขึ้นนาสิกนิดหน่อยอะค่ะ ขึ้นนาสิกลุกขึ้นนาสิกนิดนึง
เออ
เอาอีกด้วยเอาอีกตีคิวอ่ะ
ตีคิวว่า
นี่ก็ปิดดังว่าเฮ็ดเฮ็ดไปทั่วละวันนี้
โอ้ยอีนั่นในที่นั่งไป
โอ้ย
อยากแล้วนี่รวย
โดนใส่ค่ะยังไม่แต่งด้วยค่ะนั่นว่าไปด้วยยังไงโดเลยบอแปมไม่ใช่หยังอย่าว่าเราอย่าว่าแต่ง
ลบสละออก
ว่าอยู่ช่วงนี้มันมีความรักค่ะค่ะมันแต่งตัวสวยสวยๆช่วงนี้แมนน้องหักแพงเนาะทำแพงซื้อหยังกินได้หยังไก่กับข้าวเหนียวได้ไก่กับข้าวเหนียว
พี่มิวครับนู่นเลยป่ะครับบึงการเลยบ่
บอจ้าพ่อมิวนอนสารคามมิวเช่าห้องไว้ตั้งแต่มิวมาวงแรกๆพู้นน่ะมิวยังไม่ได้ได้ขึ้นห้องอยู่
ต่อรายเดือนไปบ่
แมนจ้ะ
ดีครับดี
มันไกลแห้งแม่บึงกาฬ
ไกลอยู่เนาะบึงกาฬ
ไกลเนาะพอจำได้ว่าตอนไปล่ามบ้านน้องมิวน่ะ
แม่นแม่นครับ
โอ้ยไกลบักคักพี่น้องเบิ่งสองตัวนี่มันจะไปไหน
หนูหนูหนีหนีจะไปซื้อกาแฟ
อุ้ยแรงมากนี่รวยมึงกัดกูทั้งไปนี่มึงก็ยังมากัดกูอยู่นี่อีกอยู่
กาแฟดำนะกาแฟดำกาแฟดำนะ
ตามมันก่อน กินอยู่จ้า อยากกินอยู่ กินอยู่นะคะ อันนี้วุ้นเส้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมิวเอาอันนี้ไปไว้น้ำรถกันเด้อทำหนึ่งนะกินข้าวกันไหมแฟนคลับแฟนคลับกลับยังไงลูก ติดรถก็ไปก่อนอ๋อ กับหลิว เดี๋ยวเด้อ
เธอ
โอ้ย
รู้ไหมว่าสิทธิ์น้องเธอนะเนี่ย
ใคร
ผ้าทองเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ก็บอกแล้วว่าแฟนคลับเป็นนั่นสิทธิ์แม่สิริอันสุมนทาธาตุทอง เนี่ย
รู้แต่ว่าเป็นสิทธิ์น้องเธออะ ว่าดูขึ้นแหล่เนี่ย
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าเงินก่อนเอ้ยจะไปซื้อปิ้งไก่แต่ว่าแย่บ่ได้เอาเงินไปนำเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง พี่อาพี่อาจกให้หนูแหน่ไปซื้อปิ้งไก่ปะ
ก็ถ่ายบอกว่าจะเธอว่าอยู่เห็ดอีหยัง
หลัวอยากกินโกโก้ หวานน้อยหนึ่งแก้ว
เลี้ยงในหมิวเลี้ยงคนเนี้ย
เออ
เอาไส้เย็นแก้วหนึ่งเด้อไอกับโกโก้
โกโก้หวานน้อยหนึ่งแก้ว
อันนี้ข่อยซื้อไปให้ปลาแล้ว
ฮะ
ให้ข่อยเลี้ยงปลา
บอก
หวาน
โอ้อัน อันนี้เลี้ยงปลา
เออ แต่ว่าแก้วนี้จะเลี้ยงข่อย
มี อีหลวย
เลี้ยงผู้ชายได้แต่ว่าผู้หญิงต้องเลี้ยง
อัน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 คนคุลงคุลุนเล่นบ่
หล่อนเอง นี่ เออ เอา
ทนายขัดสาบมั่นวิพี่อาหยิบรอหนูเลยเดี๋ยวหนูเอาขยะไปทิ้งก่อนมันน่าเกลียดเอาข้าวเอาข้าวสามถุง ผู้ใหญ่ผู้ขาบาปเด้อบ่มีหมองทิมขยะ
ใจห่อนเนี่ยอันละเท่าไหร่เนี่ยจ้ะ สิบบาทจ้ะ
สิบบาท
แม่เจ้า
เราเคยกินอยู่ไง
เขาไม่เคยกินสิบบาทเดี๋ยวนี้มีแต่ยี่สิบ
ไม่ใช่เราเคยกินอยู่ที่อันนั้นน่ะ ก็ซื้อกับพี่เขาจำได้อยู่ ใช่
ร้อยเอ็ดเนาะเข้าไปสอนเลย
แมนค่ะ
เอาหกเอาคนละสอง
เออ คนละสอง
ข้าวสาม
ข้าวสามค่ะ อันนั้นมันคืออะไรขนมบอก
ขนมหมกลูกขนมใส่ไส้
วุ้นเส้นอิหยังวุ้นเส้น
อันนี้เนี่ยต้มต้มเส้นบ้านเฮามัน
อ๋อ
ข้าวเปียก
ได้แล้วได้แล้วเอาแค่นี้ เอาคนละสองก้อน
ข้าวสาม
จ่ายตังค์เลยเด้อ
ผู้หญิงยี่สิบเจ็ดโลกับสิบหน่อยโพด
ซาลีซาลีกลับบ้านเลยบอกซาลีอยู่สารคาม
ไปงานต่อค่ะ แต่ว่าหมายถึงเว่าเว่าอันความเก่าความหลังกับป๊าป๊า
แม่นหยังอีก เออ
รู้จักกันกับป๊าป๊ามาจะสิบปีแล้ว
หรอ
ตั้งแต่อยู่วงหนึ่งตั้งแต่แบบ
สั่งแล้ว
ได้แอลเอาได้แอลเอา
เที่ยวเอา
แต่กี้พ่อ
ปวด
ขับรถน้ำเด้อจ้าบอกเลย
ปาดแน่นอน
อันนี้จริงๆพ่อขับรถอัน รับรถขับรถพาวงไปเนาะค่ะ
แมนคัน
ใช่
อืม
ไว้คันไว้
ใช่ แล้วก็พ่อก็เล่นดนตรีด้วย อันนี้จริงๆ
อืม
แล้วก็เลยแบบสนิทกับพ่อพอโคมไอมอดจะสนิทกันเพราะว่าเราเคยอยู่วงด้วยกัน
อืม อยู่กันมานาน
เนี่ยอ่า
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยจริง ๆ เลย
รู้เดียวกัน
แล้วก็ต้องแปลกใจด้วยว่าเออคือสนิทกับผู้ชายมันไม่ใช่ อันนี้ก็คือกับอาย
ยังมีผู้โลกสวยอยู่เตียว
ก็แล้วแต่ไพสิโลกสวยอหย่างก็แล้วแต่
เนี่ย เออลูกสาว
ลาวินเดอร์อยู่บอก
ข่อยมาพานมานี่ข่อยสิสามสิบนะ
เออ
เขาได้ก็
มันสามสิบเนาะมึงก็สามสิบเนาะ
นโอ้ยโดนเข้าตัวตาแม่
แม่ก็ว่าให้กันได้อบัน
ไม่อัน บออันนี้ก็คือบอกภาษาหม
ภาษามูค่ะ
ู
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องตกใจ
แม่
เธอก็สามสิบเนาะ
เราก็จะบายทางอยู่ด้วยกันแล้วนะคะช่วงนี้
ใช่ มันก็ไปทางมันก็โดนแล้วเนาะพอเนาะเธอ
แม่หนูไม่ได้ยินเอาใหม่
อืม
ก็อยู่น้ำกันมาโดนแล้ว
เฮ็ด ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็
แต่ว่าพ่อนี่ก็คือแบบว่า ให้พูดตรงๆไหม
อืม
อืม
ซ้ำใดกับซ้ำนั่น
อืม
แล้วนุละพ่อ
คุณนะ อ่ะคือเอ็ดคือแต่
ตะกี้ชีพสอง
อืม
อ้าว ไม่ใช่
บอเออความปังความดังความนั้น
ไม่ใช่อายุอายุอายุหน้าตาก่อน
ฮะ
นะอายุหน้าตาก่อน
หน้าตานี่ก็สิประมาณดู
ที่หาปี
พี่สวยว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไว้ประมาณยี่
อ่านที่หาปีมันหัวถาม
สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละ
เออ
เออ
คนนี้อยากมาพูดหน่อย
คนน้อยนี่คนคือเห็นเห็นในคิดพ่อแม่พ่องศรีวรนุช
เนาะแม่
ตัวน้อยเห็นเสียงโทษเดียวกันว่า
พูดน้อยๆโทนเสียงขึ้น อันนี้นี่เด้
เสียงเดียวกันเสียงโทษเดียวกันกับแม่
อืม
ไม่มีพ่อละกะ
พ่องเลย
ไอ้บิ๊กสนิทกัน
มักย้ำมันศูนย์นะ ย้ำก่อยชลีนี่มันศูนย์นะ
บ่มีดอก
เสียงมันจะแบบนี่สินะ
ไม่มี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 เคยศูนย์
เออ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 
เออบ่มีเคยศูนย์เนาะพ่อเนาะ
บ่ไม่สน
ฮะ
เสียงแบบนั้นบ่แม่นศูนย์
บ่แม่นศูนย์เตี่ย
ฮักลูกสาว
ผู้จัดการว่าเสียงแบบนั้นบ่แม่นศูนย์
นี่ไงครูบอก็เหมือนกัน
แสดงว่า แสดงว่าผู้นี้นี่สิฮู้ซึกแล้วได้อเนี่ยผู้ฮู้แล้วได้อเนี่ย
เสียงแบบนั้นบ่แม่นศูนย์
โอเคทุกคนเราไปก่อนนะแปดนาทีแล้วบ๊ายบาย
น้ำ
ไปทางขอนแก่นบ่